เอาไปเก็บเห็ดซอยข่อยแน่นี่ เก็บเห็ดเด้มานี่อื้อ เปิดให้เบิ่งอื้อ จิ้มให้เบิ่ง เนี่ย เห็ดปวกเด้นี่อื้อ เพียอยู่นี่ก็เต็มอยู่ นั่นก็บ่ได้ตัวก็บ่ได้ตัว มาผู้เดียว นั่นนั่นเดี๋ยว เก็บเอากันก่อน นี่ใส่เสื้อสีแดงมันเลยได้หลายเห็ด ขึ้นกำลังขึ้นกำลังขึ้น เก็บกองไว้เก็บกองไว้ กองไว้เก็บกองไว้ หลายหลายหลายยุงก็หลายก็เพราะยุง บ่เห็นบ่เดี๋ยวเก็บอีกกัน ซุ่มดอกบานกันนี่ นี่ซุ่มดอกบาน สิได้หลายบ่เล็บก็จะบ่ดับหมดก็ลืม ใส่เสื้ออันถุงมือ กองไว้เก็บกองไว้ อ่าเห็นบ่ ได้ละ มันไล่ตาเลยล่ะมันมืด เฮ้ย หลายอีหลีเด้เขาบ่ได้ตัว นี่ ดอกนี้เห็นดอกใหญ่งามคัก โอ้ ดอกนี้งามคักเนาะ เดี๋ยว สองดอกนี้ก่อน อ่าสองดอกนี่ นี่เขาก็บานกันนี่ ซุ่มเขาก็เป็นตุ่มๆนี่หลายคัก เว้าแฮงบ่ได้เพิ่นสิได้ยิน นั่น เห็นบ่ งามคักงามคัก นั่นเห็นไหม หลายว่าพุ่น เดี๋ยวไปเก็บอันหมองไม้กัน มึงกันเคลียร์มึงข้างนี่ก็ใช่กัน ตูมนี่ก็ได้เอาอยู่สองตูมนี่สองตูมนี่ก็งามงาม อืมอืมอืม อืมไปฟ้าวไปยุ่มมาเลย โอ้ หลายหลาย ทางปุ่นก็พอไว้บักหลายเดี๋ยวขอทางปุ่นกัน